โอ้ถ้าตอนนี้ก็จะมีนักเตะไทยที่ไปอยู่เจลีกครับก็อาจเอาใจช่วยทีมเขาด้วยแล้วก็อีกหนึ่งคือเจลีกผมว่าน่าจะเป็นสะพานที่ต่อยอดไปยังยุโรปได้ถ้านักเตะไทยได้ไปอยู่เจลีกอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นสะพานต่อยอดไปเล่นยุโรปได้แต่ว่าจริงๆแล้วเสน่ห์ของเจลีกจริงๆอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกครับ เกม90นาทีของเขาอ่ะมันสนุกทั้ง90นาทีเลยมันจะไม่มี ช่วงเวลาที่แบบหย่อนหรือน่าเบื่อถ้าเกิดว่าจะมีทีมใหญ่อย่างเงี้ยมันก็จะพูดได้ก็จะมี 2-3 ทีมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ไอ้ทีมใหญ่พวกเนี้ยถ้าถึงจุดหนึ่งจริงๆมันแพ้ทีมระดับเล็กๆระดับล่างๆระดับกลางๆได้หมดครับเพราะว่าแท็กติกของเจลีกผมว่ามันเหนือเอเชียไปแล้วอะครับทำให้การดูเจลีกของผมอะ5 ปีที่ผ่านมาผมแทบไม่พลาดที่ไลฟ์สดเลยครับผมว่ามันสนุกแล้วมันลุ้นมันมากด้วยนักเตะต่างๆแบบบางคนที่ อาจจะแบบเพิ่งขึ้นมามีชื่อแป๊บเดียวเนี่ยไปอยู่ยุโรปละที่เป็นกาโกเซลติกใช่ไหมครับไทเซนไมดะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ดูที่มันอยู่มารินอสเพราะผมเชียร์มารินอสอยู่ ก็เป็นหนึ่งในความสนุกของฟุตบอลผมว่ามันค่อนข้างเยอะครับปีนี้จะเป็นปีแรกนะครับที่เจลีกจะย้ายแพลตฟอร์มเข้าไปถ่ายที่ AIS Play นะครับช่อง Siamsport นะครับก็ติดตามได้สำหรับคนที่อยากดูกีฬาฟุตบอลมันๆรวมถึงอยากติดตามนักเตะไทยที่อยู่ในทีมเจลีกได้ดูกันครบ ทุกสัปดาห์แน่นอนครับฝากติดตามด้วยครับ